ถ้าหนูแม็กไม่ตายพี่บอกเลยเรามีคนได้แชมป์แน่
เสียงใครอ่ะ
พี่วางบล็อกอยู่
อ๋อ เฮ้ยบนนี้อะไรวะ เฮ้ยพี่นุ้ย
ขึ้นมาอ๋อขึ้นมาขึ้นมา อุ้ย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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
Wait a minute.
เฮ้ยเฮ้ยแกฆ่าได้ยังไง
สวย
ระวังระวังระวังแกดูหน้าหน่อยพี่ดูหลังให้
เอาเลยวะพี่ ระเบิดไหมพี่
ระเบิดเลยเหรอ
เฮ้ยมาแล้วเอาวางระวังตัวเอง
โอเคปิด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  นี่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 เอาไปก่อนไปก่อนฟังพี่นะวางระเบิดเลยก็ได้แต่เราต้องถอยห่าง
ใช่เลยเราต้องหามุมยัด
นี่นะ ยัดไปก่อนลูกแรก
เดี๋ยว
โอเคอ๋อแกว่าเขาอยู่แถวนี้ไหม
ว่าเขาแอบอยู่เนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดูให้นะ
โอเคพี่
แอบอยู่
เอาแล้วมั้ง
ตรงไหน นู่นนู่น เรียบร้อยโอเค
เรียบร้อยพี่ เลือดพี่เป็นไงบ้าง โอเคใช้ได้พี่
เองอะไหวเปล่า
ไหว ดี
โอ้โหแกนี่มันสดจริงๆ
เดี๋ยวมีที่เอนชานด้วย
มีที่ชาร์จด้วยอะ มีรองเท้าเพชรอะแกใส่เลย
ไหนพี่เอามา เดี๋ยว
โอ้โห เหลือ2ทีมแล้ว
โอ้ยทีมนั้นครบด้วยแล้ว จำเลยพี่จะได้อยู่ ต้องมีอะไรอีก
เดี๋ยวก่อนนะพี่ชายแต่ border มันมาแล้วนะ ข้างบนเถื่อนมาก <laughs>
น่าจะแบบเพชรกันแน่เลย
กลัว กลัว
น่าจะแบบภูเพชรอย่างเงี้ย
เฮ้ย อาร์ม
ครับ
ตกใจนึกว่าใครขุด อีบ้า
เอาแล้ว
คงต้องขึ้นไปบวกจริงๆ
ใช่
โอ้โหแม่เขามีไก่เยอะแยะจริงๆเลยไม่อยากได้ไก่ครับพี่น้อง เอาไก่ทิ้งไปเอาไป อยากได้ทองอ่ะ
นี่เราได้ทอง กินก่อน เฮ้ย
承太郎。ディオ。ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。ほほう。では十分近づくがよい。
ไป GG
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า
ก่อน เจอหลอดออโต้ ลงแล้วแล้ว
อุ้ยอย่า
何？ザ・ワールド止まれい時よ。
เฮ้ยพี่
เออชุดเพชรอ่ะไม่ไหวอ่ะโอ้
เป็นอะ ไม่ไหว้
โอ ชุดเพชรอ่ะ
เราเหลือรอบที่สอง
โอ้ชุดเพชรอ่ะโอ้
สภาพ
ชุดเพชรอ่ะเอาละครับผมสำหรับ UHC ใน part นี้ก็จบลงไปแล้วครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ออกมาถึงแม้ว่าทีมผมจะแพ้ <laughs> เอาว่าสำหรับใครที่เชียร์ทีมผมก็ขอบคุณนะครับที่เชียร์มามากๆขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้เราชนะถึงแม้เราจะแพ้ก็ตาม <coughs> มีใครนินทาไหมเนี่ยขอแจ้งมานะตรงนี้เลยนะครับว่ามีคนคนหนึ่งถามผมมาไม่หลายๆคนไหนมีคนถามผมมาว่าพี่นุ้ยถ้าจบ Minecraft UHC แล้วเนี่ยพี่จะทำ Minecraft หรือเกมต่อไหมผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าทำแต่พี่จะทำปนกับ Vlog ของพี่ไปด้วยก็คือพี่จะทำเกมผสมกับ Vlog ถ้าน้องดูเกมพี่หรือใครก็ตามพี่ป้านะอาลุงใครก็ตามที่ดูคลิปเกมหรือว่าดูคลิปช่องผมดูทุกคลิปนะครับไม่ใช่ดูคลิปเกม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม UHC ใน part นี้และทุกๆ part และทุกๆคลิปและติดตามตัวผมด้วยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับตอนนี้ก็จะลงคลิป Minecraft หรือว่า Vlog เนี่ยลงในช่องนี้ตลอดแล้วนะครับผมก็คือ mix กันสองอย่างนะครับผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ไม่พ้นอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าช่องนี้มันตรงมันกับเกมนะครับก็ นั่นแหละ <laughs> พูดอะไรไม่ได้แล้วครับโอเคมีแค่นี้ครับที่อยากจะบอกก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และอย่างที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเอาละสุดท้ายที่อยากจะขอ3อย่างกดไลค์แฟนเพจกด follow Facebook ส่วนตัวแล้วก็กด follow IG ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า072ไปแล้วครับ
この胸輝いていて、いつか違う僕らこの。